เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอ่าวันนี้เราก็อยู่ใน Unturned นั่นเองแย่ วู้ฮู้ เอาละ part นี้เราก็จะมาฟาร์มของกันต่อ จะมาดูหมู่บ้าน บ้านอาบูดาบี มี เอ๊ะเครื่องเล่นอะไรวะเนี่ย Dreamcast ว้าวมีอะไรมั้ยเนี่ย โอ้โหของ drop น้อยมาก ไม่มี drop ว่ะ โอ้ค่อนข้างจะแย่ อืม ต้องขาหักปะวะ ไม่ลองไม่รู้ โอเคไม่หัก อืมมีผีอ้วกสองตัว ต้องย่องวะ มี เอามีเอาราคาไปแปดตัว แม่งเอ้ย โอ้ยดีนะมันกัดผมไม่เลือดไม่ไหลอะ โอ้โห น้ำตาแทบกระเด็น ไม่ดับเลย ถ้าจะไหลจริงๆกว่าจะขอหาของได้แต่ละชิ้นเฮ้ย โอ้เจออะไรดีๆวะ อยากรู้ก็ต้องไปดู นี่อะไรนะ โอเคมีเตียงแจ๋ว แล้วก็มีผีหนึ่งตัว <laughs> แจ๋วจริงๆนี่ไง แม่งเลยไหลแก้ว เดี๋ยวเหยียบอ้วกมัน โอ้ แม่งเอ้ย โอ้โหเราเสียผ้าพันแผลไปอันนึงอะ แย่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  หวังว่าจะมีของดีๆนะ ขอของดีๆได้ไหม โอเคผมว่าได้อยู่นะ เรื่อยเหลือเท่าไหร่นะ เจ็ดหกเอ้ยพังยากด้วย ค่อนข้างที่จะดี ตีกัน ตีกันเผื่อมันแตกก็มีของ มีอะไรไหมไม่มี โอ้ มีหนังสือ โอ้ แม่งเป็นบอลอีกแล้ว แม่งไม่มีลูกอีกแล้วคุณผู้ชม นี่อ่ะดาบเนี่ยกูจะเอาดาบนี่อ่ะ แม่งเอาไม่ได้ ผมมีน้ำไหมวะ อ๋อนี่ไงเออมีช็อกโกแลตมิลค์ อ่ะเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน ให้เลือดมันน้อยๆก่อน โอ้มีไฟฉายเยี่ยมเลย อ๋อไฟฉาย เอามาใช้เลย แม่งเอ้ยของเต็มอีก อ่าเลื่อย เดี๋ยวผมทิ้งนี่ดีกว่า เอ๊ะมันทำ scope ได้ปะ scope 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 อ่านี่ไงทำ scope ได้ แต่มันทำผ้าพันแผลยังไงกันนะ โอเคช่องนี้ได้ใช่ไหม แล้วผมจัดของกัน แล้วก็อันนี้กินกัน อ่ะ หมดแล้วอะไรวะ โอเค เก็บก่อน มีกับดักว่ะ อ๋อปีไงวะอ๋อตัวบี มันคือผีอะไรอะคุณผู้ชม อ๋อผีนักดำน้ำ โอ้ผีนักว่ายน้ำ ห้าคูณสอง โอ้ วะเก็บมาทำไมกางเกง นะโอ้แม่งจัดของใหม่อีก โอเค โอเคผมว่าเราน่าจะรอดอยู่ เออขึ้นไป ถ้าผีไม่โผล่มานะ โอเค มีอะไรไหมพี่ชาย ไม่มีผี โอเค สบาย อือหือ ไม่มีก็เฮียแล้ว เต็มกราฟเลย โอ้ มีน้ำ โอ้ มะเขือเทศ ไม่มีอะไร โอ้ มีไหโอ้ แจ็คพอตแตก โอเค เรากินกัน อ้าว มีอะไรเนี่ย เอ้า อะไรวะ มีขวดเปล่าดับด้วย โอเค กินนี่ไป เรามียา โอเค กินช็อกโกแลตไป โอเค กินน้ำ ชื่นใจ กินอีก ชื่นใจ เก็บเทป มันคืออะไรวะ ฮะ <laughs> ไม้หน้าสาม ไม่ไม่สามนี่ไม้หน้าสี่นะฮะ สองคูณสี่อ่ะ ผมแม่งกินพื้นที่อีก โอ้โห อาวุธสุดจะคิด ดาเมจยี่สิบห้า ระยะสี่เมตร ห้าสิบ เฮ้ยผมเอานี่ดีกว่า ไม่กวาด เฮ้ย จะพูดผิดแหละ ไม่กวาด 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 โอ้ ไฟฉาย ของเต็มอีกแก แม่งเอ้ย ทิ้งแทรกกันแหละ โอเค เชือก <laughs> มันจะให้กูมากวาดบ้านไงวะเนี่ย อันนี้มีอะไรไหมเนี่ย อยู่สับโบร เราวิ่งกัน เราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปทางนู้นดีกว่า ชื้อไป เรามีไฟฉายแล้ว เราไม่ต้องกลัวแล้ว เออเฮ้อตามกูไม่ได้หรอก โอเค ไม่ตามแล้ว อ่า skill ผมอยากได้ไอ้นี่ว่ะ อันนี้แหละ อ่า ออกซิเจน and stamina เหรอ อ่ะ ดูเลือดสิ heal resource drop มันมีการเลือดไหลไหมวะ Regeneration Speed กันไวรัส อ๋อ นี่ไง การเลือดไหล อ๋อ นี่ไง โอเค ผมเอาเลือดไหลไปก่อน เพราะว่าเรายังไม่รู้วิธีครับ อ๋อมีเรือด้วยอ่ะ เฮ้ย เรือต้องมีของดี วิ่งไปเลย อาหารตอนนี้ เบิร์ดเดล เรามีไฟฉาย นับว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะเรามีแสงสว่าง เอส โอ เอส ได้ปะ <laughs> เฮ้ย เอาอื้อเลย อื้อแบบนี้ เฮ้ย ของกินน่าจะมีนะคุณผู้ชมผมว่า เดี๋ยวซับโบร อืม อันนี้เอากอมพุ่มไม้ มีอะไรไหม ของแม่งก็ไม่ค่อยมี เหนื่อยใจจริงๆ โอ้ เป็นอะไรนี่อ่ะ แม่งเหลือสิบหก เอามาทำไม วะ ผีถอดเสื้อวะ ผมไม่สู้ดีกว่าว่ะ เพราะว่าตอนนี้ของเรายังไม่ค่อยดี เราสู้ไปนี่มัน เอ็กซ์ พี มันก็ได้แค่หนึ่งอะ ส่องสิ โอ้ โอ้ เมือง อ่า ตรงนี้ไปแล้ว ตรงนี้ อ๋อ เป็นเมืองที่ผมมาตายตอนแรกว่าวะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ ใกล้เช้าแล้ว ใกล้เช้าแล้วคุณผู้ชม ไปกันต่อ อืม นี่อะไรเนี่ย โอ้เอ้ย ไอ้ผีนั้นทำไมมีผ้าคลุมวะ แปลกๆวะ อยู่ซับอบัง บังผมอยากได้ เอ้ย ผมอยากได้หมวกกับบังอะ บังจับเทปวะ อื้อหือ แทรกอะ กล้อง แส้ เฮ้ย พัสดุอะไรกันวะ เจ้ากูมาทำอะไรเนี่ย ให้กูมาทำอะไร ให้กูมาทรมานเหรอ เฮ้ย โอ้มีผีไฟวะ นี่ดีกว่าวะ ฟาร์มบ้านดีกว่า น่าจะมัน ดรอปอะไรอ่ะ อาหาร เฮ้ย ไหนผี ไหน โหแม่ง อยู่อย่างไกลแม่งได้ยินเสียงได้ไงวะ ดรอป ไม้เบสบอล ของดี โอ้ ของดี อ่ะผมรับเสื้อดีกว่าวะ เสื้อไม่น่าจะมีประโยชน์ละ ตอนนี้เราต้องการอาวุธก่อน อ่า ตรงนี้มีหนึ่งตัวนะ ไอ้ชาย มับมับ ไม่มีแฮะ Yo, what's up, bro? อ่า เรามีเลื่อยค่อนข้างดี แม่งกองอย่างใหญ่ <laughs> ดรอปเชือก อะไรเนี่ย ไอ้กองอย่างใหญ่แม่งดับเชือก อีกกองเล็กแม่ง เอ้ย มันยัดไปได้ไงวะเนี่ย โอเค ไอ้กองใหญ่ เจอไฟฉาย ไอ้ห่าเอ้ย ตู้เย็นนะ น้ำผลไม้ก็จะเสียอีก แดงเลย ของแดงนี่ไม่ค่อยดีครับ มันประมาณแบบผมว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะยังพอได้ แต่ถ้าแบบ เออตัดไม้ดิ ตัดได้ปะ ตัดไม่ได้แก Come on อ่า มีเลื่อย ชีวิตดีขึ้นเยอะเลย เอ๊ะ แสดงว่าไม้มันตัดไม่ได้เหรอ มีอะไรไหม มีเนาะ คืออะไร เครื่องปิ้งขนมปัง ทำไมคนเราต้องเอาเครื่องปิ้งขนมปังมาในปูนด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจว่ะ เอ่อ ไปต่อสิ ว่าตรงนี้มีอะไร กระโดดได้ปะ หามุมกัน หามุมกัน ไม่ได้ จะมาไหมวะ Come on แม่งต่อไปกวาดอีกแล้ว เป็นอะไรให้กูจังไม่กวาดเนี่ย โอเค ชึบเทป ชึบเชือก ไอ้นี่เนี่ยปืน you know ปืนอะ จะมีปืนให้ฉันได้บอ โอ้รถไม่มีแบตกะล้ออีกแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย อืมเจอปะเจอไม่ได้ โอ้มีตึกด้วยอ่ะ โอ้โหคุณผู้ชม เป็นคุณผู้ชมจะเลือกตึกไหนครับระหว่างตึกโน้นมี ผีไฟ อะไรนะ กับตึกโน้น มีผีอ้วก แล้วคุณผู้ชมคุณจะเลือกตึกไหนครับระหว่างตึกผีอ้วกกับตึกไฟ แต่ความคิดผมนะครับ ผมไม่เลือกครับ เฮ้ยเรายังโอ้โหหน้าไม้เรามีแค่ลูกเดียวธนูมีลูกเดียวอันตรายมาก เป็นเรื่องที่อันตราย โอเค แต่อยู่ อ๋อนี่มีไฟอ่ะ ห้าสิบ คูเวตดอลลาร์เหรอ โอ้มีอาหาร โอ้ nice แม่เนี่ยมีดก็มี โอ้มีอะไรช็อปไหม อืมโล่งโจ้งโล่งโจ้งโล่งโจ้งไม่มี ผมเหนื่อยใจกับพี่มากเลยเนี่ย อ่า เอาเนี่ยอาหารอ่าเราหิวอาหารเรากินไปก่อน อ่า nice สรุปก็ต้องมาใช่ไหมเนี่ย โอ้ดอกขวาน เออเอาอะไรเปลี่ยนได้แล้วเนี่ยทิ้งเทปกัน รู้สึกว่าเทปจะเยอะมาก เก็บกล้องมาทำไมสามอันวะ บ้าไปแล้ว มีของดีไหมนะ มีของดีไหมนะโอ้เชิด โอ้เชิด อ่า armor ห้า โอ้ สิบสล็อตเหรอ อ่าผมเก็บสิ ถ้าผมใส่ล่ะจะดีกว่าปะ อ่าไม่ดีครับ เก็บอันนี้ดีกว่า เสื้อโจร เสื้อโจรเก็บของอะไรเยอะกว่า มีอะไรไหม เข้ามาโล่งโจ้ง แน่ๆ ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วโล่งโจ้ง <laughs> ไม่ drop อีกแล้ว เฮ้ยแม่งเฮ้ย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  เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ตกใจหมด เอามีน้ำเอาตรงมีน้ำ เราไปบ่อน้ำก็ได้เอาเราไปดูตรงนู้นกัน โอ้ของหายากมาก อยู่น้ำอีกแล้ว skill มีเท่าไหร่ สิบเจ็ดอ่า อ่านี่ไงอัพลดน้ำลดอาหาร โอ้มันความเจริญ แป้งมีน้ำมัน โอ้เราได้กลิ่น เมือง โอ้เมืองใหญ่ เราได้กลิ่นความเจริญ แต่ ไม่มีปืน โอ้โห ผมเล่นมาเนี่ยยังไม่เจอปืนเลย <laughs> แม่งเจอแต่แม็กปืน นู่นไงเราไปเอาน้ำดีกว่า ผมว่าน่าจะมัน หันษาใช้คำว่าหันษา <laughs> โอ้ มันทะเลทราย โอ้มีรถด้วยมีตึกด้วย ผีเยอะแน่เลย แม่งไม่เจอบอสด้วย ไม่รู้บอสอยู่เมืองไหน ไม่หิวอีกแล้วอะไรวะ โอ้โหมีรองเท้า ใส่แตะ แตะขอบฟ้า โอเค โอ้มีผีไหมนะ อ่าโอ้ ผียังไม่โหลด เข้าไปใกล้ก่อน โอ้มีผีไฟ อ๋อมีผี ขึ้นไปดูสักอันก่อนผมว่าน่าจะมีของดี อ่ามันชื่อ มันคือ บรายาน Water Tower อ่าหอ เขาเรียกว่า Tower ส่งน้ำตึกส่งน้ำ แต่อย่างน้อยก็ต้องมีน้ำเลยวะ โอ้นี่ไงน้ำ เยี่ยม คืออะไรอะ <laughs> อะไรวะ งงง โอ้แม่งผีไฟแก้ว โอ้ขึ้นบันไดดีกว่า อ๋อไม่เรื่อยด้วย ขึ้นไงได้ขึ้นปะ โอ้ขึ้นได้ด้วยคุณผู้ชม แต่เราไม่มี กระปุกน้ำ เออ โอ้ เราจะขึ้นไงล่ะนี่ อ่าสี่ อ๋อ เดี๋ยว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  ตกแน่เลยวะ ขากูหักแน่ Metal can อ่ะดูสิ Metal can ครับอะไรได้บ้าง อ่าฮะ อ่าฮะโอ้ หมวกไฟฉายเยี่ยมเลย Come on หายตัวอีก แม่งเอ้ยจะมากัดแล้ว โอ้นี่ไง โอ้ขึ้นอย่างนี้ มีอะไรไหมอ่ะ มันมีอะไรไหม มันต้องเป็นของดีสิ ชืบ โอ้มีให้เก็บน้ำ แต่เราไม่มีน้ำคุณผู้ชม อ๋อแสดงว่าตรงนี้มีน้ำเราก็ เขาเรียกว่าอะไรนะถ้ามีเพราะว่าในเกมอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าแคนทีน กระป๋องน้ำแล้วก็เอากระป๋องน้ำมาได้ ค่อนข้างจะเยี่ยมไปเลย แม่งมีแต่น้ำไม่มีอะไร drop เลย เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผมก็คร่าวๆนะครับเดี๋ยว รอบหน้านี้เราอาจจะตลุยเมืองใหญ่เพราะตอนนี้เราก็ เริ่มรู้อะไรบ้างแหละว่าเราหาอาหารตรงไหนน้ำตรงไหนอะไร drop อะไรบ้าง โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนก็ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะครับกดคอมเมนต์กด อ่าเขาเรียกว่ากด sub สองรอบสามรอบสี่รอบอะไรกดไปครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมอ่าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวกันลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ วู้ฮู้